พวกเราวันนี้พวกเราว่าจะมาชิล
ไปสบาย
ๆ แต่ไม่ชิลนะ เราจะพามาชิลกับงานที่ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่เราคือใครเอ่ย เราคือ
เราคือ What the Friends
What the Friends นะครับ
ผิดไปได้
วันนี้เนาะเราก็อยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพนะครับผม วันนี้ก็ตามนี้เลยเรามีงานเมืองดีต่อใจวัยเกษียณนะครับ หรือว่าตลาดนัดโชว์เก๋านั่นเอง ซึ่งงานนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนได้มานะครับ คือเรามองว่าสังคมบ้านเรากำลังเข้าสู่แบบว่าวัยของผู้สูงอายุสังคมของผู้สูงอายุเนี่ยครับก็เป็นงานที่จัดแสดงให้ผู้สูงอายุในบ้านเราเข้ามาได้โชว์ศักยภาพกันไม่ว่าจะเป็นของกินของขายหรือว่างานนิทรรศการต่างๆ
วัยสูงอายุ
ผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยมีศักยภาพ
มีความ ศักยภาพมีความเก๋า
มีความสามารถ มีความเก๋าความสามารถในการตำในหลาย ๆ เรื่องนะครับเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างล่างกันนะเดี๋ยวงานอยู่ชั้น L นะครับเป็นวันที่ 21 ตุลาคมนะครับ 2566 เนาะซึ่งงานมี 2 วัน มีงานวันที่ 21 แล้วก็วันที่ 22 วันนี้เรามาวันแรก
สอง
ใครที่ได้ดูคลิปนี้อยู่สามารถมาได้วันพรุ่งนี้
ตามกันมาได้เลยใช่วัน
วันพรุ่งนี้วันที่
22วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ 22 นะครับเหลืออีก 1 วัน ใครสนใจก็มาดูได้นะ เดี๋ยวเราพาลงไปทัวร์ข้างล่างกันเลยนะครับ
ไปกันเลย
แล้วก็คาดไว้ว่าพฤติกรรมนี้ห้ามลอกเลียนแบบ
เราติดตาม
ภาพหน่อยนะคะ
คนนี้หน้าคุ้นๆปะ
โอ้ไม่มี
เป็นเจ้าหน้าที่ปะเนี่ย
ไก่อะ
คุณคือแม่บ้าน
แม่บ้านช่อง What the Friends เหรอครับ
เป็นแม่บ้าน
วันนี้
มีตำแหน่ง
ครับผมหลังจากที่เราก็ได้ลงมาถึงชั้น L แล้วนะครับ ก็คือบริเวณของโครงการที่เราจะพากันเยี่ยมชมกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริเวณรอบๆนะครับ อาจจะอินเสิร์ตภาพบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงเนาะว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับผมซึ่งก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุเนาะที่แบบว่า
ใช่ ใช่ที่เป็นคนออกบูธในวันน่
ใช
ี้
รวมถึงบางอย่างอาจจะไม่ใช่บูธของผู้สูงอายุ แต่เป็นผลิตภัณฑ์หรือว่า Product ที่ผลิตมาเพื่อ support ผู้สูงอายุนะครับ
เพื่อ สูงอายุใช
สุข่ภาพของผู้สูงอายุอย่างเช่น เส้นผมระบบย่อยอาหารหรือว่าอาหารอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจสามารถมาเยี่ยมชมได้นะ อันนี้นะครับก็ช่วงนี้เนาะช่วงเที่ยงคนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ
เที่ยงกว่าใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูในแต่ละบูธกันดีกว่าว่าพี่เขามีอะไรกันบ้างนะครับโอเค
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตขอถ่ายก่อนนะ
จะเป็นผลิตภัณฑ์จาก เป็นพวกธัญพืชออร์แกนิกค่ะ
ธัญพืช
จะ เป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็จะมีเป็นพวกเครื่องดื่มธัญพืชค่ะ มีงาดำโกโก้วานิลาค่ะ งาขิง
อ๋อเป็นโปรตีนเจด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทองค่ะ ตัวนี้จะมีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะบิ๊กซีโลตัสใช่แต่ส่วนมากถ้าจะมีครบทุกตัวก็จะเป็นพวก ร้านสุขภาพพวกใบเมี่ยงเลมอนฟาร์มสบายใจอย่างเงี้ยค่ะจะมีครบ
ก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูที่บูธบริษัทซองเดอร์ไทยออร์แกนิกฟู้ดจำกัดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นบูธอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ
คือบริษัทของเราอะครับก็คือว่าทำเกี่ยวกับการพัฒนาสินค้าชุมชนให้แบบสู่ตลาดโลกให้ได้ครับก็ด้วยความที่คือทุกอย่างสินค้าครับเราไม่ได้รับมาขายโดยตรงอะครับแต่เราเข้าไป
อ่า
พื้นที่นั้นๆเพื่อที่จะไปชูวัตถุดิบที่เขามีอะครับให้เป็น product ต่างๆออกมาครับก็อย่างเช่นตัวนี้อะครับก็เป็นสตอดองเกลือครับก็เราก็ไปพัฒนาจนได้เป็นสตอดองครับ
อืม
เหมาะสำหรับแบบว่าบางคนอยากทานสตอนอกฤดูกาลนะครับแล้วก็พัฒนาว่าจะตอบโจทย์ยังไงให้คนที่อยากทานสตอนอกฤดูกาลนะครับสามารถทานได้ครับก็อย่างเช่น
อืม
สินค้าอีกตัวหนึ่งครับก็อย่างเช่นตัวนี้ครับ มาจากชุมชนอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีครับเราไปพัฒนาเพราะว่าณตอนนั้นนะครับเรามองว่า
อืม
จังหวัดปัตตานีครับเป็นจังหวัดที่จนที่สุดในประเทศไทยครับแล้วเราก็เข้าไปดูว่าพื้นที่ที่เขาอยู่พื้นที่ที่เขาอาศัยกันนะครับเขามีอะไรที่สามารถทำสร้างรายได้ให้กับเขาบ้างครับจนไปพัฒนาสินค้าตัวนี้ครับจนได้ว่าเป็นน้ำตาลโตนดที่
อืม
คนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้ครับจนได้รับรางวัลเรื่องการพัฒนาน้ำตาลโตนดนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเอาสินค้าท้องถิ่นชุมชนมาเพิ่มมูลค่า
ใช่ ใช่ครับ
สนใจ
เราพัฒนาจากที่ว่าสมัยก่อน ผลไม้เอาไปทำอะไรได้บ้าง
อ่า
เป็นยังไงครับคือจะได้รู้ว่าเวลาเราไปจับปลาเราใช้ material นี้ในการจับปลาจริงๆอะครับ ใช่ ครับจริงๆถ้าในด้านของ business เกี่ยวกับโซเชียลอะครับ คนหลายๆคนเขาก็จะรู้จักในของบริษัทนี้ครับแต่ถ้าเป็น business ทั่วไปอะครับคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่เราก็หวังว่าถ้าคนหันมาสนใจสินค้าเกี่ยวกับชุมชนนะครับ อาจจะเข้าใจแล้วก็น่าติดตามมากขึ้นนะครับว่าเราก็ยังมีการ ค้นหาชุมชนในประเทศไทยของดีของประเทศไทยไปเรื่อยๆครับแบบว่าชุมชนไหนมีของดีแล้วก็จะเข้าไปพัฒนาเรื่อยๆครับ
แล้วถ้าอยากแบบว่าดูสินค้าเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับสามารถเข้าไปดูช่องทางไหนได้บ้าง
จริงๆก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางหลักๆนะครับ สามารถเข้าไปใน LINE แล้วก็เว็บเพจนะครับ แล้วก็เป็น Facebook เข้าไปเลยครับว่าดีมีสุขไม่จำกัดครับ
นะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับพรุ่งนี้มาเยี่ยมชมงานได้นะอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ ก็มาได้ที่บูธของบริษัทดีมีสุขไม่จำกัดนะครับ
ครับที่แปรรูปนะครับ
ผ้าขาวม้าค่ะ ของพี่จะเป็นเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าขาวม้าแปรรูป แล้วก็จะมีพวกงานปักงานอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นงานฝีมือค่ะของกลุ่มเลย ส่วนมากก็จะเป็นผ้าขาวม้าก็คือจะทำเป็นกางเกงเด็กค่ะ กางเกงเด็กก็จะมีหลายไซส์ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กอะค่ะจนถึงไซส์ใหญ่เลยผ้าขาวม้าของเราอะเป็นผ้าขาวม้าภาคกลาง จะเอาเกรดที่เป็นเกรด A เกรดดีที่สุดมาทำเลยค่ะ
หมายความว่าก็คือเอาผ้านี้ไปซักก็สีก็ไม่ตก
ใช่ใช่แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าที่
มีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋าด้วยนะไม่ได้มีแค่ผ้าขาวม้านะแล้วก็
ใช่ power key อันนี้จะเป็นที่ใส่กุญแจค่ะ มันเป็นที่ใส่กุญแจ เป็นงานมือ อันนี้จะเป็นงานมือเลยเขาจะเป็นงานฟรีทุกอย่างจะเย็บมือหมด ปกติขายอยู่150ถ้างานนี้จะขายอยู่120แล้วจะมีเดี๋ยวเท่านี้แล้วทีนี้ทำมาใหม่ด้วยค่ะ รีบๆมาเลยค่ะตัวนี้น่ารัก
น่ารักอะไม่เคยเห็น
ค่ะร้านของเรานะคะปากัดดีไซน์เป็นงานดีไซน์เกี่ยวกับเป็นผ้าขาวม้าโดยส่วนมากแล้วก็จะมีผ้าฝ้ายนิดหน่อยแล้วแต่ทุกอย่างเป็นงานที่ทำด้วยเป็นงานฝีมือจริง ๆ มาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ ถ้ามางานนี้ก็ช่วยมาเดินซื้อเลือกซื้อได้เลยค่ะ จะมีราคาพิเศษให้ ขอบคุณนะคะ
มากเลยอ่ะสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างเรา ก็คือเอาอันเนี้ยไปต้มในน้ำแล้วก็ผัดได้เลย
คือมันถูกปรุงรสชาติมา
คือเบื้องต้นอย่างของตัวเนี้ยครับที่ผมใช้ก็อย่างแรกผมก็ใช้เป็นกระเทียมผัดกับน้ำมันก่อน น้ำมันผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าวผมก็จะมีผักมีแครอทมีกระหล่ำใส่ผักพอผัดเสร็จปุ๊บผมก็จะใส่น้ำพอใส่น้ำผมก็สามารถใส่เส้นได้เลย
ก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
ไม่ต้องปรุงนะครับเพราะเส้นมันมีรสของมัน
มีรสชาติของมันอยู่แล้ว
เราก็ผัด
ง่ายอ่ะ ใครทำอะไรไม่เป็นก็ อันนี้ก็คือว่าทำได้เลย
แล้วก็ มันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือเป็นคนทำอะไรอาหารที่ไม่ค่อยเก่งมากก็ทำได้ครับ
ทุกคนกลิ่นหอมเวอร์นะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับใครที่สนใจก็มาได้นะ แล้วก็ทำง่ายแค่ผัดกับน้ำนะครับผม
เดี๋ยวให้เฟรมชิมไหม
อ๋อแอบชิมขอชิมเลยนะ
งับ
เส้นนุ่มมาก
ก็เหมือน
เส้นนุ่มมากเลย
เอได้มาเลย
ก็ใครที่สนใจมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับพรุ่งนี้เหลืออีก1วันนะครับผม
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูในเพจของมารีไลท์ได้นะครับ เราจะมีช่องทางไลน์ด้วยนะครับ Facebook สามารถพิมพ์คำว่ามารีไลท์ได้เลยครับตามนี้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เจลินกรอบเสริมเอนไซม์นะครับผมครับเป็น สำหรับผู้สูงอายุคนที่อายุเกิน 35 เนี่ยน้ำย่อยจะเริ่มผลิตลดลง โดยเฉพาะน้ำย่อยที่ช่วยย่อยโปรตีนกับไขมัน แล้วตัวนี้เป็นเจลินกรอบที่เสริมเอนไซม์ในการช่วยย่อยโปรตีนและไขมันนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ผักกาดดองยำเกียมชายนะครับการน่าฉ่าย อันนี้เป็นอาหารเจ อันนี้สำหรับคนกินเจก็มาที่นี่ได้เลยครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆที่อายุไม่ถึง 35 อย่างนี้ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับผมขึ้นกับอาการ เช่นถ้าเกิดเราเป็นคนที่เช่นเครียดง่าย แล้วน้ำย่อยเราผลิตไม่ดี ก็จะท้องอืดง่าย ทานเสริมเลย
อ๋อมันอุ้ย
แบ่งกันเลยครับผมชมพูนี่เป็นสตรอเบอรี่ครับ อันนี้แอปเปิลเขียว
ส่วนสีเหลืองล่ะครับ
แอปเปิลเขียว สีเหลืองนี่
อันนี้มีช่องทางขายออนไลน์ไหมครับ
ครับขายออนไลน์เป็นหลักเลยครับผมตอนนี้เว็บไซต์นี้ได้เลยครับผม
ทุกคนสามารถ pause แล้วก็สแกนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขยับมาฝั่งนี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของเรานะคะ AK Face นะคะ by NL Product Food ค่ะ ของเรานะคะก็เป็นไข่เค็มที่ได้มาตรฐานอย.ค่ะ ซึ่งเป็นการผลิตจากรุ่นสู่รุ่นค่ะนะคะของเราอยู่ที่ไซม้านนทบุรีค่ะ ใช่ แต่ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเองก็คือไข่เค็มค่ะ ก็จะเป็นตัวไข่เค็มต้มสุก ไข่เค็มดิบ แล้วก็ไข่แดงเค็มเนี่ยค่ะ
ทุกคน <laughs> สองไมค์ทุกคนครับ บูธนี้น่าสนใจมากนะครับ บูธสุขทุกคำนะครับ เป็นอาหารเฉพาะโรคนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามข้อมูลพี่เขาดีกว่าว่าน่าสนใจกันยังไงนะครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นอาหารปิ่นโตนะคะ จะเป็นอาหารที่ทำมาจากอาหารออร์แกนิกทั้งหมดนะคะ
แล้วปกติก็จะให้เป็นปิ่นโตแบบนี้ไหมครับ หรือว่า
ใช่ค่ะ จะเป็นปิ่นโตจะมีเป็น2อย่าง3อย่าง4อย่างแล้วก็5อย่างนะคะใช่
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งอันนี้ก็คือสั่งทุกวันหรือเป็นรายเดือนรายอะไรอย่างเงี้ย
ของเราจะเป็นรายเดือนค่ะ
รายเดือน
ขั้นต่ำของเราอยู่ที่7วันถึง10วันนะคะ
อ๋อโอเคก็คือสั่งเป็นรายเดือนแล้วก็คือมีส่งให้ทุกวันทุกวัน
ใช่ค่ะสามารถเลือกวันจัดส่งได้นะคะ
แล้วฝั่งนี้ล่ะครับอันนี้คืออาหารเฉพาะโรค
อาหารเฉพาะโรคค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือถูกคำนวณแคลอรี่คำนวณสารอาหารให้กับผู้ป่วยที่ มีนักโภชนาการกำหนดอาหารให้ว่าผู้ป่วยแต่ละโรคควรจะได้รับอาหารอะไรต่อวันเท่าไหร่
ต้องค่ะใช่ค่ะ
โอเค
มันดีมากสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาที่จะแบบว่าวุ่นวายกับการทำงานหรือว่าต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรอะไรเงี้ยก็คือให้ทางเนี้ยเขาจัดการเรื่องของกินอะไรให้เลย
ค่ะก็จะให้สะดวกก็ add ไลน์มาได้นะคะเป็น @ แล้วก็สุขทุกคำค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับ
บ้างพีชฝั่งนี้ก่อนครับ
ฝั่งนี้เป็นร้านนี้นะคะเป็นร้านปลุกพลังธุรกิจเพื่อสังคมนะครับ
ชาของเรานะคะคือชาใบพริกนะคะก็เป็นชาเพื่อสุขภาพค่ะเป็นแบบว่าไม่มีคาเฟอีนเลยช่วยลดความดันช่วยลดน้ำตาลในเลือดเป็นของคนพิการที่เขาปลูกเองค่ะพิการร่างกาย
อ๋อจริงเหรอ
เองที่สุพรรณค่ะแล้วเราก็เอามาขายค่ะ
อ๋อคือเป็นธุรกิจของพี่ๆที่เขาแบบว่า
พิการ
พิการ
ก็พวกเราเป็นกลุ่มสายตาเอามาขายให้กับพี่พิการร่างกาย
โอ้
โอเค โอเค ยังไงก็มาอุดหนุนได้นะครับ ที่บูธปลุกพลังธุรกิจเพื่อสังคม
ธุรกิจ
นะ
ค่ะ
สังคม
ครับผมก็เป็นธุรกิจที่ส่งเสริมแล้วก็
อืม
สร้างศักยภาพให้กับพี่ๆคนพิการในบ้านเราเองนี่นะครับ ก็
อืมอืมอืม
ทุกอย่างมันคือการให้โอกาสแล้วก็การส่งต่อโอกาสเนาะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาสนับสนุนกันด้วยนะครับ
อืมอืม
ถ้าใครอยากได้ชาใบฟิกใช่ไหมครับ Fig Leaf Tea นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นชาเพื่อสุขภาพนะครับ
คือเราไม่ปกติเราไม่มีหน้าร้านนะคะแล้วก็อาศัยไปเปิดบูธ ที่เรื่อยๆค่ะแต่มีเพจ Facebook ค่ะชื่อปลุกพลังธุรกิจเพื่อสังคมค่ะ มี สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้
แกเขาไม่มีหน้าร้านมันเป็นของแรแกต้องไปซื้อ
โอเค มาที่ร้านของคุณป้า
ไอ้ร้านของคุณป้า 111 ล้าน111
111 ล้าน
ล้านล้าน
111 ล้านล้าน
ร้านร้าน
อะไรบ้าง
ร้านเราก็ผลิตภัณฑ์หมี่กรอบนะคะหมี่กรอบของเราเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มี ขนมหม้อแกง แล้วอันนี้ผักออร์แกนิกนะคะปลูกเองนะคะ มีน้ำสมุนไพรนะคะ มีน้ำลำไยลำไยสดนะคะเนี่ย
อืม
แล้วก็น้ำมะตูมปกติก็ขายแล้วที่ชุมชนนะคะ
น้ำมะตูม
ขายกันเองในชุมชนแลกเปลี่ยนกันนะคะ
อ่า
พอเราทำเสร็จเราก็บอกขึ้นไปในเพจ
อ่า
ว่าใครมันจะเป็นลายอะค่ะ
โอเค
ครับ
เราก็ใครมีอะไรมั่งเขาก็ใส่แล้วก็สั่งแล้วก็จะมีดิลิเวอรี่ส่ง ค่ะดิลิเวอรี่ก็คือขับจักรยานส่งนะคะ
อืม
อ่
อ๋ออ๋อจริง
พวก
า
เหรอครับ
ป้าๆขับจักรยานส่งกันเองแค่25
อ่า
บาท แต่ถ้าใครซื้อ100เราให้เป็นห้าขวด
ว้าว
โอ้โห
อันนี้ก็ฝีมือพวกเรากันเองนะคะตะกร้าหวายทำนะ
เฮ้ยโคตรสวย
ข้าวหวาย
คะ ค่ะ
อันนี้ก็คือสานกันเองทำเองกันหมดใช่ไหมครับ
สานกันเองกันเองค่ะ
ทำกันเองเลยเหรอครับ
เราซื้อจากโคมาทำเองค่ะ อันนี้ฝีมือแม่ม้า อันนี้ฝีมือแม่หมู นี่
แม่มาเหรอโอ้
อันนี้แม่หมู อันนี้ตะกร้านี่ทำกันเอง
แม่หมู
อันนี้ก็ไม่ขายเขาหวง
อันเนี้ยควรต้องขายเพราะว่ามันดูดีมาก
เขาหวง
ผมสั่ง pre-order ได้ไหมถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าอยากได้แล้วเขาให้เขาติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับแบบว่าเขาอยากสั่งอย่างเงี้ย
หวง อยากได้อย่างนี้ ถ้า สั่งได้ก็คือเพจนี่เลย111 ล้านได้เลยค่ะ สั่งมาได้เลยค่ะ
อ่า
ใครๆที่ดูอยู่นะคะพรุ่งนี้นะคะมาที่หอศิลป์นะคะ ชั้น L นะคะ ยังมีอยู่อีก2 วันนะคะ วันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะมาได้นะคะเราเจอกันนะคะ11
ได้
ล้านล้านค่ะ
โอ้โห
โอเค ขอบคุณครับ มาครับอันนี้เรียกได้หนึ่งว่าเป็นนวัตกรรมสำหรับ คนผมบางจากเรา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปถามข้อมูลหรือไม่อย่าหาทำร้ายเรานะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูบูธนี้กันก่อนมีความน่าสนใจนะครับโอเค
อ๋อค่ะก็อันนี้จะเป็นบูธของ
โอเค
Sunny Expert นะคะวันนี้ที่เรานำมาค่ะ
อ่าครับ
จะเป็นในตัวของ ตัว Product Hair Serum ค่ะ แล้วก็ได้รางวัลของ Best Seller ของ EVEANDBOY
อ่าก็คือแล้วปกติช่องทางการวางขายคือที่ไหนบ้างครับโดยปกติแล้ว
ใช่ ตัวนี้ก็จะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลย
ครับ
ออฟไลน์ก็จะมี EVEANDBOY ตำรับไทย แล้วก็ Counter C
อ่า
ส่วนออนไลน์ก็เป็นเพจ Sunny Skin Care ทุกช่องทางเลย
โอเคครับถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีคนที่สนใจแล้วก็มาที่เนี่ยจะได้บริการอะไรบ้างครับมี
จริงๆวันนี้ตั้ง2วันนี้นะคะเรามีบริการตรวจผมฟรี
ครับ
ก็คือจะมีเช็คสภาพผมนะคะว่าแต่ละคนมีปัญหาด้านไหนอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาที่บูธได้
โอเคครับ
แกได้คุยกับผม
นะครับผมถ้าเกิดว่าเดินลงบันไดชั้น L มาบันไดชั้น L มี2ฝั่งเนาะไม่รู้แหละเดินลงมาฝั่งไหนก็เจอหมดนะครับเพราะตรงกลางมันเป็นโถงข้างล่างวงกลมนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาได้ที่เมืองดีต่อใจวัยเกษียณนะครับผม โชว์เก่าไม่ใช่โชว์ของ
วัยเก่าโชว์ของ
<laughs> วัยเก่าโชว์ของ
ไม่เคยพูดชื่องานถูกสักชื่อร้านอาหารก็พูดไม่ถูก
นะครับ มันเป็น signature ของเราเนี่ยไปงานไหนไปร้านไหนไม่เคยชื่อพูด
ตั้งชื่อ
พูดชื่อไม่ถูก
หรือ ดึกสติค่ะ
ก็มาสนับสนุนคุณลุงคุณป้านานามากันได้ที่
ศูนย์ ติดเหมือนมึงเลย
หอ
หอศิลป์
หอศิลป์ชั้น L
อยู่ใกล้กับสยามพารากอนนะครับการเดินทางก็ง่ายๆนะครับก็นั่งรถไฟฟ้า
เดินทางง่ายมาก
BTS นะครับมาลงที่สนาม
สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ
สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ
คืออันเนี้ยคือเราอาจจะแบบว่าจริงจังบ้างเล่นๆบ้างแต่ว่าเราสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกันในวันนี้ก็คือเราอยากให้รู้ว่า
ค้าที่แต่ละบูธที่เขามาออกเขามาด้วยความตั้งใจอยากจะโปรโมทสิ่งที่ตนเองทำได้หรือชุมชนทำได้ทั้งนั้นนะให้เป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็เลยอยากฝากให้ทุกคนรวมถึงเราเดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็จะไปอุดหนุนแต่ละบูธที่เราได้เล็งสินค้าเอาไว้แล้ว
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมาเนาะว่าจริงๆบ้านเราก็ที่จะก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นน่ะเราอยากให้เห็นความสำคัญว่าผู้สูงอายุในบ้านเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆรวมถึงทุกๆเพศทุกวัยทุกคนสมัยนี้
สังคมผู้สูงอายุ ใช่ใช่
อืม
พัฒนาแล้วก็รังสรรค์นวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุขึ้นมาเยอะแยะมากมายสิ่งสำคัญเลยคือไม่ว่าเราจะวัยไหนเพศไหนนะครับผมทุกคนนะครับยังมีคุณค่าแล้วก็ศักยภาพในตัวเองอยู่เสมอนะครับ
อืมจริง
สำหรับพวกเราช่อง Water Friend นะครับก็ วันนี้รับงานวิชาการนิดนึง <laughs> นะครับผม
ขอเข้าสู่การทางการนะ
ขอเข้าสู่ทางการแล้วมัน
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ฝากกดไลค์
จะเอตัวเอง
ตาเอ๋กลับมาแล้วเมื่อกี้ลืม
เอ๋กลับมาอีกรอบนึง
<laughs> นิดนึงก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง
What the Friend
นะครับแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับกดกระดิ่ง
ดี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 
โอเควันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปจริงแล้วเราไม่